ขึ้นมาด้านหลังก็ได้
ได้ค่ะ
คือแบบข้างนี่นะ
ตัวนี้ก็คือห้องอาหารเช้าของเรานะคะ ทะลุไปก็จะเป็น พวกสระว่ายน้ำ มีห้องเล่นเด็กด้วย นี่ ก็คือ
ห้องน้ำ
ไม่รู้อะ เล่นได้เหรอมั้ง
ตัวจะมาเล่นมาหรอ
ไม่เอาอะ ข้างล่างก็จะเป็นร้านอาหาร ตรงนี้ก็จะเป็นโซน บ่อเด็กหรือเปล่าเนี่ย
เราเอาของที่เก็บว่าเข้ามานั่งเล่นนะ มาเดิน
เราไม่ได้กินข้าวนะ
เอาได้ มันต้อง
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็ขึ้นมาถึงที่พักของเราแล้วเนาะ จำนวนที่พักในวันนี้ค่อนข้างหนาแน่นนะคะ ไม่รู้ว่ามันเป็นวันหยุดหรือวันอะไร แต่ว่า ค่อนข้างแน่น เราเลือกเป็นวันธรรมดาแล้วนะ อันนี้เราจะเข้ามาดูให้มาดูที่เราห้องที่เราพักนะคะ
เดินทาง
เราพักอยู่ที่ชั้น2นะคะ ตอนนี้ เอ้ยชั้น2หรือชั้น3อ่ะ
ชั้นสาม
เออ นั่นแหละชั้นอะไรเนี่ย เราก็เดินขึ้นมา ในระหว่างทางที่เราเดินขึ้นมานะ มันก็จะมีสระว่ายน้ำนี่มีสไลเดอร์ด้วย นี่ เราก็จะติดทะเลเลยนะทุกคน ตรงนั้นก็จะเป็นโซนสระว่ายน้ำ นะคะ ก็ ไปค่ะไปดูในห้องกันดีกว่า อ่ะไม่ไปนะคะ <laughs> เราก็เดินมาเลยค่ะ อันนี้ก็เราก็จะขึ้นบันไดจากนี้นะ ก่อนเรานู่นที่จอดรถของเราคืออยู่ตรงนู้น เราจอดรถไว้ หรือว่าเดี๋ยวตอนคืนเราจะขยับมาจอดที่เรามองเห็นได้ปะ
แล้ว ขยับมานี่จอดตรงพวกนั้นน่ะเหรอพวกนั้นก็มีที่พักนะถ้าเขามาลงอารมณ์มาจอดได้
ก็
แกหมายความว่าไงนะ
หมายถึงว่าเรามองเห็นตรงนี้ไง เราก็อยากจะมามองเห็นรถเราไง
ก็ได้
เนี่ย แล้วตรงนี้ก็จะเป็น เหมือนกับว่าส่วนรวมนะคะ นี่ตรงนี้เป็นไง
นี่ไง
ดีนะ
อ๋อมันมีนกด้วยไอร้อน
อ๋อ จะขึ้นไปข้างบนนั่นน่ะเหรอ
ไม่มี เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินกันดีกว่าไม่ไหวร้อนมากเลย ไปซื้อแบบว่าจะตอนแรกว่าจะไปให้อาหารปลาฉลามไม่รู้มันเปิดหรือเปล่าไม่วันนี้ก็วันพรุ่งนี้ครับ แต่ตอนเย็นเดี๋ยวจะพาไปนู่น อ๋อทางนู้นซีวิวแน่เลย
เราก็ลืมอะค่ะ เก็บ วิดีโอภายในห้องมานะคะ ทีนี้มาดู เอ๊ะ มีแต่รูปภาพ ยังไงเดี๋ยวรีวิวเป็นรูปภาพให้เพื่อนๆได้ดูกันค่ะ สิ่งอำนวยความสะดวกภายในห้องนะคะ ก็มีตู้เซฟ มีอุปกรณ์การอาบน้ำ สระผมอะไรอย่างนี้นะคะ ทั่วไป มีน้ำอุ่นค่ะ มีไดร์เป่าผมให้นะคะ ห้องก็กว้างขวางนะคะ มีตู้เซฟให้เราด้วยนะคะ ภายในห้องนี่ก็คือบรรยากาศดีอยู่ค่ะ เปิดไปอาจจะไม่เห็นวิวทะเลนะคะ ตรงนี้จะเป็นตึกติดติดกัน แล้วก็นี่ค่ะ ก็เป็นเข้ามานั่ง ทานขนมอะไรกันชิลๆภายในห้องกันนะคะ ที่นอนเนี่ยก็ถือว่าโอเคเลยค่ะ นอนหลับฝันดีแน่นอน เสียงห้องรอบข้างก็อาจจะมีนิดนึง แต่ว่าด้วยมารยาทของคนพักเนาะ เขาก็ไม่ได้ส่งเสียงอะไรทั้งคืนนะคะ นี่ห้องใหญ่เลยทีเดียวค่ะ เหมาะมากค่ะกับการมาพักผ่อน และที่น้ำประทับใจมากนะคะ กับสถานที่พักแห่งนี้ก็คืออาหารเช้าค่ะ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศการรับประทานอาหารเช้าของพวกเรากันนะคะ
เดี๋ยวก่อนที่จะไปกินอาหารเช้า พอดีว่าเจอคลิปรีวิวห้องเนาะ ของในโทรศัพท์แฟนเดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันก่อนดีกว่า
คือห้องของเรานะคะ
อ่า มาดูห้องกัน
นี่ก็คือภายในห้องนะคะ
ห้อง สองท่านเนาะพอดีเลยแล้วก็ ห้องน้ำครับมาดูห้องน้ำ ผมใส่รองเท้าเลย
นี่ก่อนที่จะเข้าห้องน้ำนะคะเขาก็จะมีตู้เซฟนะคะมี เสื้อคลุมนะคะผ้าเช็ดหัวผ้าเช็ดตัวนะคะ แล้วก็มีที่ไว้ให้เราใส่สัมภาระนะคะ ภายในห้องน้ำก็จะเป็นประมาณนี้ มีไดร์เป่าผมให้ มี อุปกรณ์ทั้งหลายทั้งแหล่นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ ก็แบบสไตล์แบบมินิมอลอ่ะสองคน ก็โอเคนะคะน้ำคิดว่ามันโอเค สะอาดสะอ้านดี
อืม
นี่ ก็คือสองคนอยู่อ่ะหมายถึงว่า ตามรีวิวอะเนาะน้ำคิดว่าโหมันน่าจะกว้างขวางแต่ว่า พอมาดูของจริงแล้วก็คือมันก็ คือที่พักจริงๆ <laughs> หมายถึงว่าถ้าเป็นครอบครัวก็น่าจะต้องเลือกโซนที่มันใหญ่กว่านี้หน่อยนึง เป็นห้องที่มันใหญ่อันนี้คือซูพีเรียนะคะ ราคาปกติเขาอยู่ที่ 3,000 กว่าบาทมั้ง
อืม
จำไม่ได้
ใช่
แต่ว่าการที่จะขึ้นมาบนห้องเนี่ย มันก็ค่อนข้างที่จะ
ซับซ้อน
นานหน่อย นานเพราะว่า แต่ service เขาดีดีมากนะคะถ้าเทียบกับราคาห้องกับอะไร service เขาถือว่าใช้ได้แต่ทีเนี้ย ส่วนมากที่เราเลือกเข้าพักอะเราไม่ค่อยเข้าพัก ที่จอดรถไกลเรา ได้ล็อกรถหรือยังก็ไม่รู้
เออ
เพราะว่า มันจะคอยกังวลตลอดว่าเฮ้ยกูล็อกรถยังวะ แต่ว่าที่นี่ก็เป็นที่แรกเราก็สวยนะพูดถึงสวยแบบบรรยากาศดี เดี๋ยวภายนอกยังไงเดี๋ยว เราให้ดูอีกทีหนึ่งโอเคไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ ข้าวผัด ข้าวสวย ต้มจืด สลัดบาร์ ประมาณนี้นะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้มารับประทานอาหารเช้านะคะอุ้ยตรงนู้นมีโซนอะไรด้วยนะ ทาโกยากิเหรอ
สั่งได้เหรอ
สั่งได้ตรงนั้นน่ะเหมือนจะเป็นก๋วยเตี๋ยวเลยอะก๋วยเตี๋ยวหมูอะ
ใน
น่ะบาร์นั้นอะ หรือโจ๊กไม่รู้ วันนี้เราก็จะมาเป็นอย่างนี้ไม่เอา
เก้าเหรอ
นี่นะคะ อาหารเขาหลากหลายมากเลยแกฟอนต์เขาใหญ่ คนก็ค่อนข้างเยอะอยู่นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตไปกินกันนะคะ มันเก๋ตรงที่มีก๋วยเตี๋ยวอะ แบบ คือกินหมดทุกอย่างแล้วจริงๆอะแต่แบบ เห็นก๋วยเตี๋ยวแล้วแบบน่ากินอะก็ต้องไปเอามากิน
ใช่ใช่
อันนี้นะคะก็คือแบบว่า
อ๋อ
breakfast ของเขานะคะ ก็จะเป็นแบบ โอ้ยออฟฟิศโทรมาแป๊บนึง นี่นะคะ breakfast นะคะก็เนี่ย อะไรอะ
ไม่เอาหรอกตัวเนี้ย
ทำไม
แก้วมังกรบอกว่าให้เขาเอาเม็ดออกให้หน่อยเหรอ
ให้ทำไมนะ
เอาเม็ดออก
เอาเม็ดออก
อืม
แก้วมังกร เอาเม็ดออกนะ
ตัวนี้ตัวนี้กินไม่ได้หรอกเพราะมันจะลงไปเม็ดมันอาจจะลงไปอุด มันจะทำให้เป็นไส้ติ่งได้
แก้วมังกร เม็ดมันเป็นไส้ติ่ง
อืม
เอาเม็ดออกให้หน่อย
เอาเม็ดออกให้หน่อยถึงจะกิน
อย่ากินเลย แก้วมังกร เอาเม็ดออก